จ้าดูดีๆแล้ว สัญลักษณ์ตามที่บอกเลย Healthier Choice น้ำตาลไขมันโซเดียมต่ำจริงๆด้วยงั้นเอาไปสองเลยนะอะไรนะเอาข้าวไข่เจียวกุ้งอีกหนึ่งจ้าแม่จอมสั่งสาวๆนี่เวลาจะกินอะไรทีก็ลำบากนะต้องเช็คปริมาณน้ำตาลไขมันโซเดียมและที่สำคัญนะไม่ยอมลงมาซื้อเองต้องลำบากคนอื่นลงมาซื้อเนี่ย
ลงมาซื้อของให้แฟนแค่เนี้ยไม่เห็นลำบากเลยพี่ แมนออก
ซื้อของให้แฟนแฟนที่ไหนพี่ไม่มีแฟน
ก็วันก่อนที่ลงมาซื้อของด้วยกันน่ะหอมสวยหุ่นเพรียวเลย
อ๋อ มีหน้าล่ะวันนั้นถึงทำหน้าบึ้งตึงเหมือนคนท้องผูกอ่ะนั่นมันน้องสาวพี่มันชอบแวะมาขอตังค์แล้วก็ให้เลี้ยงข้าวเป็นประจำอย่าบอกนะว่าแอบหึงพี่อ่ะ
หึงอะไรล่ะไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย
นั่นแน่เวลาเราเขินนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
ไปได้แล้ว
ข้าวกล่อง CPRAM ลดน้ำตาล ไกลเบาหวานความดัน